สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ CyclingStory วันนี้ CyclingStory เองยังคงติดตามผลการแข่งขันจักรยาน Vuelta a España ใน stage ที่ สิบสาม นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามในคลิปนี้กันเลยครับว่าใครที่คว้าแชมป์ใน stage ที่ สิบสาม นี้ไปครองและเวลารวมยังเป็นของใคร เดี๋ยวเราไปติดตามในคลิปนี้กันเลยนะครับ สำหรับคนที่คว้าแชมป์ไปครองใน stage ที่ สิบสาม นี้เป็นของฟลอเรนซีเชลจากทีมดิซอยนิกควิกสเต็ปที่ทำเวลาได้ สี่ ชั่วโมง ห้าสิบแปด นาที ยี่สิบสาม วินาที อันดับ สอง เป็นของมาติโอเชิญติงจากทีม ยู เอ ทีมเอมิเรตที่ทำเวลาได้เท่ากันนะครับ ต้องบอกว่าใน stage นี้เป็นการขับเคี่ยวของสองคนนี้ในช่วงระยะ สองร้อย เมตรสุดท้าย และแชมป์ใน stage ที่ สิบสาม นี้เป็นแชมป์แรกของฟลอเรนซีเชลจากทีมดิซอยนิกควิกสเต็ป ผมพาไปดู stage profile ใน stage ที่ สิบสาม นี้กันหน่อยนะครับ ระยะทางทั้งหมดใน stage นี้อยู่ที่ สองร้อยสามจุดเจ็ด กิโลเมตร ตัวเก็บแต้มในตัว sprinter หรือว่าเจ้าแห่งความเร็วมีอยู่แค่ สอง จุดนะครับ คือกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองจุดห้า และก็กิโลเมตรที่ สองร้อยสามจุดเจ็ด ตรงบริเวณเส้นชัยนะครับ ส่วนตัว climber เองของ King of Mountain Bike ใน stage นี้จะไม่มีการเก็บแต้ม และใน stage นี้สื่อมวลชนหลาย ๆ สำนักนะครับ ก็มองว่าตัว sprinter จะคว้าแชมป์ใน stage ที่ สิบสาม เพราะว่า stage นี้เป็นระดับค่อนข้างที่จะเป็นแฟลตนะครับ การปั่นในช่วงแรกใน stage ที่ สิบสาม นักปั่นหลาย ๆ คนก็ยังคงเกาะกลุ่มเป็นกลุ่มใหญ่นะครับ เพราะว่าใน stage ที่ สิบสาม นี้ระยะทางค่อนข้างที่จะไกล ถือเป็น stage ที่มีระยะทางมากกว่า สองร้อย กิโลเมตร แล้วก็ปั่นไปประมาณสัก แปดสิบ กิโล เก้าสิบ กิโล ก็มีนักปั่นจากชาติสเปนนะครับ ที่เขาปั่น breakaway ออกมา เราจะสังเกตว่านะครับ หลายๆ stage ที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะมีนักปั่นเจ้าถิ่นที่ breakaway ออกมาจากกลุ่ม peloton และในขณะที่ gap time ของเขาเองทั้ง สาม คนอยู่ที่ประมาณ สอง นาทีครึ่งนะครับ ห่างจากกลุ่ม peloton แต่กลุ่ม peloton ก็ไม่ยอมนะครับ พยายามที่จะ keep หรือว่าลดระยะห่าง gap time ให้น้อยลงเหลือแค่ หนึ่ง นาที สามสิบ วินาที และในการปั่นใน stage ที่ สิบสาม ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะร้อนเลยครับ เพราะว่าสองข้างทางเนี่ยเป็นทุ่งหญ้าหรือว่าเป็นฟาร์มของเกษตรกรที่เขาทำการเกษตรนั่นเองนะครับทำให้อากาศค่อนข้างที่จะร้อน เพราะว่าไม่มีต้นไม้ระหว่างสองข้างทางนั่นเองครับ ในขณะที่กลุ่ม peloton เองที่เขาปั่นมาเป็นกลุ่มใหญ่และเหลืออีกประมาณสักเกือบ หกสิบ กิโลเมตรสุดท้ายก่อนที่จะเข้าเส้นชัย กลุ่ม peloton เองก็แบ่งออกเป็น สอง กลุ่มนั่นเองครับ อย่างที่เราเห็นในรูป และในขณะที่กลุ่ม peloton เอง gap time ของกลุ่ม peloton กับกลุ่มผู้นำสามคนที่ปั่นนำหน้า gap time ตรงนี้เหลือแค่ไม่ถึง สามสิบ วินาที สุดท้ายแล้วอย่างที่เราเห็นในรูปนี้นะครับ กลุ่ม peloton ก็สามารถรวบกลุ่มผู้นำทั้ง สาม คนได้ เหลืออีกประมาณสัก ยี่สิบแปด กิโลเมตรสุดท้ายก่อนที่จะเข้าเส้นชัย และในขณะนี้นั่นเองครับไม่มีกลุ่มผู้นำและกลุ่ม peloton ที่เขาแยกเป็นสองกลุ่มตอนนี้เหลือแค่กลุ่มเดียวนำโดยทีม Deceuninck Quick-Step นั่นเองครับและในขณะที่ผู้นำเวลารวมอย่างโอนคริสเตียนไอคิงเขาก็ปั่นอยู่ในกลุ่ม peloton ที่อยู่ด้านขวามือสุดที่ใส่เสื้อสีแดงๆและถ้าหากโอนคริสเตียนไอคิงเขาสามารถก่อกลุ่มและปั่นจบพร้อมกับกลุ่ม peloton นี้คะแนนนำของเขาก็ยังรักษาที่หนึ่งได้นั่นเองนะครับและมาถึงจุดนี้เองเหลืออีกแค่สี่กิโลเมตรสุดท้ายก่อนที่จะเข้าเส้นชัยเราจะเห็นว่าทีม Deceuninck Quick-Step เนี่ยเขาตั้งลำกันมาดีเลยนะครับ และเหลืออีกไม่ถึง หนึ่งจุดหก กิโลเมตรสุดท้ายก่อนที่จะเข้าเส้นชัยเป็นการขับเคี่ยวของนักปั่นสี่คน สอง คนนั้นคือทีมจาก Deceuninck Quick-Step หนึ่งในนั้นคือฟลอเรนซีเชลและอีกคนคือมาติโอเทรนตินจากทีม ยู เอ ทีมเอมิเรตและคนสุดท้ายคืออัลเบโตไดนิสจากทีม ดี เอส เอ็ม ทีมเหลืออีกไม่ถึง หนึ่งร้อย เมตรสุดท้ายก่อนที่จะเข้าเส้นชัยเป็นการขับเคี่ยวของฟลอเรนซีเชลและก็มาติโอเทรนตินต้องบอกว่าเป็นการแข่งขันที่สูสีเลยนะครับสุดท้ายแล้วเป็นฟลอเรนซีเชลที่สามารถคว้าแชมป์ใน stage ที่ สิบสาม นี้ไปได้สำหรับใครที่ได้ดูรายการถ่ายทอดสดต้องบอกว่าเป็นการแข่งขันแบบสูสีเลยครับในช่วง หนึ่งร้อย เมตรสุดท้ายเรายังไม่ทราบเลยครับในช่วงนั้นว่าใครจะคว้าแชมป์ระหว่างฟลอเรนซีเชลและก็มาติโอเทรนตินและต้องบอกว่าการคว้าแชมป์ใน stage นี้เป็นแชมป์แรกของฟลอเรนซีเชลที่เขาคว้าแชมป์ในรายการ Vuelta a España ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ หลังจากจบใน stage ที่ สิบสาม แล้วคะแนนผู้นำเวลารวมยังคงเป็นของโอนคริสเตียนไอคิงจากทีมอินเตอร์มาเช่ทเวนตี้โกลเบิร์กที่ทำเวลาได้ ห้าสิบ ชั่วโมง สามสิบเอ็ด นาที ห้าสิบสอง วินาที และในขณะอันดับสองก็ยังคงเป็นของกิโยมาตินจากทีมคาฟนิตที่ตามเวลาอยู่ที่ ห้าสิบแปด วินาที อันดับสามก็ยังคงเป็นของพีมอสลอติกจากทีมยัมโบวิสมาที่บวกไป หนึ่ง นาที ห้าสิบหก วินาที และในตำแหน่งของ sprint point ยังคงเป็นของฟามิโอจากคอปเซนจากทีม Deceuninck Quick-Step ที่สามารถเก็บแต้มได้ สองร้อย แต้ม และในส่วนของตัว climber หรือว่า King of Mountain Bike เป็นของดามิโนคารูโซจากทีมบาเลนวิกตอรี่ที่ทำแต้มได้ สามสิบเอ็ด แต้มครับนี่คือรายงานความเคลื่อนไหวจักรยาน Vuelta a España ใน stage ที่ สิบสาม ส่วนในค่ำคืนวันนี้ยังมีการแข่งขันใน stage ที่ สิบสี่ นะครับอย่าลืมเชียร์และให้กำลังใจนักปั่นที่ท่านชื่นชอบ และสามารถติดตามผลรายงานการแข่งขันจากทาง CyclingStory ปั่นเรื่องกันได้เลยนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ชอบคอนเทนต์สไตล์ CyclingStory อย่าลืมนะครับอย่าลืมผมฝากกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนดังๆให้กับทาง CyclingStory กันด้วยนะครับวันนี้ CyclingStory ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ